สวัสดีครับ เชื่อว่าแฟนคลับของหยวนปิงเหยียนนั้นจะต้องคิดถึงเธอกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเธอนั้นห่างหายจากวงการบันเทิงจีนไปก็นานพอสมควรเลยทีเดียว หลังจากที่เธอนั้นโดนในข้อหาหลบเลี่ยงภาษีนะครับ แฟนคลับของเธอก็ยังตั้งตารอนะครับว่าเธอนั้นจะได้กลับมาหรือไม่นั่นเองนะครับ แต่ที่แน่ๆจากข่าวที่ออกมาแล้วนั้น โอกาสน้อยมากนะครับที่เธอนั้นจะได้กลับเข้าสู่วงการบันเทิงจีนนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรแฟนคลับก็ยังคงตั้งตารอเธออยู่นั่นเอง ในคลิปนี้ก็จะมาพาท่านผู้ชมไปพบกับเธอกันอีกสักหน่อยนะครับ ไปทำความรู้จักกับเธอ และกับผลงานของเธอบางส่วนนะครับ ที่เธอนั้นได้แสดงที่ผ่านมา เผื่อว่าใครจะคิดถึงเธอก็ไปย้อนดูผลงานของเธอกันได้นั่นเองนะครับ หยวนปิงเหยียน เธอก็เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร หยวนปิงเหยียนถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ชื่นชมในการเต้นและการเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กๆนะครับ หยวนเป็นแซ่ ปิงแปลว่าน้ำแข็งและเป็นสัญลักษณ์ของความสงบเยือกเย็น เฉลียวฉลาดด้วยนะครับ ส่วนเหยียนแปลว่างดงามตระการตา เช่นภาพวาดทิวทัศน์ รวมความแล้วชื่อของเธอก็จึงตรงกับคำว่าคริสตัล ซึ่งก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษของเธอนั่นเองนะครับ หยวนปิงเหยียนนั้นเกิดมาในครอบครัวข้าราชการ พ่อกับแม่เป็นข้าราชการทั้งคู่ ทั้งสองจึงงานยุ่งมาก ดังนั้นในวัยเด็ก เธอจึงถูกเลี้ยงดูมาโดยคุณปู่คุณย่านะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการในวัยเด็ก คุณแม่ของเธอจึงสอนกู่เจิงให้ตั้งแต่เธออายุหกขวบ เนื่องจากตอนเป็นเด็กหยวนเป็นคนกินอาหารยาก เธอไม่ค่อยอยากอาหาร แม่ของเธอจึงส่งเธอไปเรียนเต้นรำ โดยคิดว่าจะให้ลูกสาวออกกำลังกายบ้าง พอเหนื่อยๆมาเด็กก็คงหิวและกินข้าวได้เองนั่นเองนะครับ แต่ความคิดแม่นั้นผิดคาดไปหน่อยนะครับ เมื่อหยวนปิงเหยียนได้เข้าเรียนที่เซี่ยงไฮ้แดนสคูล เธอกลับเรียนอย่างกระตือรือร้น ตั้งใจจนครูสอนเต้นรำประจำโรงเรียน เลือกเธอให้เป็นหนึ่งในทีมนักเต้นรุ่นเด็กของโรงเรียนเลยนะครับ ตอนแรกคุณแม่เธอคัดค้านเพราะกลัวว่าการฝึกที่เข้มงวดจะเป็นอันตรายต่อลูกสาว รวมทั้งห่วงว่าเด็กๆจะเรียนไม่ทันเพื่อนๆ แต่ในที่สุดหยวนปิงเหยียนก็ได้เข้าร่วมเซี่ยงไฮ้โอเรียนเทลลิตเทิลพาร์ทเนอร์อาร์ทีมนะครับและต่อจากนั้นทีมกลุ่มศิลปะการแสดงของหยวนปิงเหยียนก็เดินทางตระเวนแสดงโชว์ไปทั่วโลกนะครับ ทั้งฝรั่งเศสอเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และประเทศอื่นๆ เป็นเวลานานถึง สิบ กว่าปีเลยทีเดียว จากประวัติในวัยเด็กก่อนเข้าวงการก็จะเห็นว่าหยวนปิงเหยียนนั้นเป็นนักเต้นที่เก่งและมากประสบการณ์นะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเป็นนักแสดงของเธอในเวลาต่อมานั่นเอง ทำให้แสดงฉากต่อสู้โหนสลิงได้เป็นอย่างดี และต่อมาจากนั้นเธอก็ยังฝึกซ้อมการเต้นฟิตร่างกายอยู่เป็นประจำเลยนะครับหยวนปิงเหยียนเธอเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเล่นกูเจิง หรือจะเป็นการเต้น ในปี สองพัน เธอได้เข้าร่วมการแสดงโอเปร่าในวงไอดา และได้มีส่วนร่วมในการแสดง Light of China ทั้งเธอคนนี้ยังมีโอกาสแสดงการต้อนรับการประชุมผู้นำนอกระบบของเอเปกครั้งที่ เก้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์สำคัญเลยก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการชื่นชอบและการแสดงของเธอคนนี้ ต่อมาในปี สองพันสิบ เธอก็ได้มีผลงานการแสดงเรื่องแรกกับเรื่องยิปมัน ซึ่งก็เป็นผลงานซีรีส์ในเรื่องนี้ เธอก็ได้รับบทบาทเป็นนักแสดงสมทบนะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวหนึ่งในวงการของเธอนั่นเองหลังจากที่ได้ก้าวเข้าสู่วงการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ เธอก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงนำครั้งแรกในผลงานซีรีส์เรื่อง White Campus Bell and Long Legs ผลงานเรื่องนี้เธอก็ได้รับบทเป็นรวนเชียงเทียนนะครับ แน่นอนว่าผลงานเรื่องนี้เป็นเรื่องแจ้งเกิดในวงการบันเทิงของเธอเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาในปี สองพันสิบห้า เธอก็ได้มีผลงานซีรีส์เรื่อง Two Between Two Lover รับบทเป็นฟางหนิง และผลงานเรื่องเปิดตำนานเก้าสกุลของปี สองพันสิบหก ผลงานในเรื่องนี้เธอก็รับบทเป็นนักแสดงนำในบทบาทของหยาโถนะครับ
门前许个愿，不要相约。
จากนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด เธอก็ได้มีผลงานเรื่อง ไทซายมาสเตอร์ ก็รับบทเป็นเฉินรั่วหวี นักแสดงนำของเรื่องนะครับ
带来伤害的是命运。
我们兄妹真是同命相连。
ต่อมาในปี สองพันสิบแปด ก็มีผลงานสร้างชื่อที่เธอได้เป็นนักแสดงนำอย่างเรื่องสยบฟ้าพิชิตปฐพีหรือ Evernight นั่นเอง อย่างที่หลายคนก็คงจะเห็นฝีมือการแสดงของเธอคนนี้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้เธอนั้นเป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับมากขึ้น ในปี สอง พันยี่สิบสอง หยวนปิงเหยียนก็ได้มีอีกหนึ่งผลงานซีรีส์เรื่ององค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้หยวนปิงเหยียนก็รับบทเป็นท่านหญิงฉางเล่อองค์หญิงที่เอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นสายลุยเลยนะครับ เวลารักใครชอบใครก็จะแสดงออกอย่างเปิดเผย ไม่มีปิดไม่มีบังอะไรเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญเลยเธอกลับถูกกดดันจากครอบครัวของเธอ ซึ่งเรื่องนี้ก็สนุกครบรสมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวละครขององค์หญิงก็เป็นอะไรที่น่าเอ็นดูและน่ารักมากเลยทีเดียว ถ้าใครยังไม่ได้ดูผลงานของเธอก็ไปติดตามกันได้นะครับ ส่วนผลงานต่างๆของเธอก็คือ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็แสดงซีรีส์เรื่องมีดบินกรีดฟ้านะครับ ซึ่งเรื่องนี้เธอก็ไม่ได้เป็นนางเอกแต่ก็บทบาทของเธอก็จะเยอะขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ
ข้าหาฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าพวกท่านพบแล้ว แต่ข้าเลือกให้อภัยพี่สาว ข้าคิดว่าวิญญาณของพวกท่านคงเห็นด้วยกันกับข้าใช่ไหม แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันนะ ข้าไม่เคยพบบาดแผลสาหัสขนาดนั้น และที่ข้าทำได้ก็แค่คุมอาการไว้ ถ้ายังหาวิธีรักษาไม่ได้แบบนี้
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็แสดงซีรีส์เรื่องหยุนเสียนหมอหญิงจักรพรรดิ ซึ่งเรื่องนี้เธอก็ได้รับเป็นแค่บทสมทบเหมือนกันนะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้แสดงซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ตำนานเต๋า แม้ว่าบทของเธอจะออกมาแค่เพียงช่วงต้นๆของเรื่องเท่านั้น แต่ว่าบทบาทของเธอก็ทำให้คนดูติดตาติดใจไปไม่น้อยนะครับ ในบทชิวอี้หญิงสาวชาวบ้านตาบอดที่ไปหลงรักกับเทพดอกเหมยนะครับ จนทำให้เป็นเรื่องราวก่อเกิดให้เกิดภัยวิบัติแก่หมู่บ้านของเธอนะครับ
ท่านลืมสัญญาของเราไปแล้วเหรอ ข้าจะไม่มีวันทิ้งให้ท่านต้องว้าเหว
แต่ว่าข้าเป็นปีศาจนะ
หลังจากที่ได้แสดงซีรีส์ไปตั้งหลายเรื่องแล้ว เธอก็ยังไม่ได้เป็นนางเอกใดแค่เป็นตัวรองหรือแค่ตัวสมทบเท่านั้นนะครับ พอมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เธอก็ได้ลงเป็นแสดงเป็นนางเอกเต็มตัวโดยซีรีส์เรื่องหอสดับหิมะนะครับ ซึ่งเธอก็ได้ลงบทบาทเป็นนางเอกเต็มตัวนะครับ บทที่เธอได้รับก็คือซูจิ้งหลงนะครับ ซึ่งก็ประกบคู่กับเฉินจุนเจี๋ยพระเอกหนุ่มหล่อแนวหน้าของซีรีส์อีกคนหนึ่งหลังจากที่เธอได้รับแสดงเป็นนางเอกในเรื่องหอสดับหิมะเรียบร้อยไปแล้ว เธอก็ได้รับแสดงซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็ได้เป็นตัวเอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องปลดผนึกหัวใจในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้แค่ปล่อยตัวอย่างออกมาก็น่าดูน่าติดตามแล้วนะครับ หากจะพูดถึงเรื่องความประทับใจก็คงจะเป็นเรื่องของการตั้งใจในการทำงาน และเป็นคนที่มีมากความสามารถคนหนึ่งเลยนะครับ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นก็จะเห็นได้ว่าหยวนปิงเหยียนนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่เติมเต็มไปด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างจริงๆจังๆ ในเรื่องของการเล่นดนตรีอย่างกูเจิง เธอก็ทำออกมาได้ดีมากๆ และในส่วนของการแสดงจากเรื่องแรกที่เธอแสดงในบทบาทสมทบจนกลายมาเป็นนักแสดงนำแนวหน้าของประเทศจีน อย่างทุกวันนี้ก็จะเห็นถึงความพยายามและความตั้งใจในการทำงานของเธออย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ เธอคนนี้ก็ลุยทุกบทบาทจริงๆนะครับ รับมาแล้วทุกบทไม่ว่าจะเป็นนางสมทบนางรองหรือนางเอก เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นเลือดนักสู้เลยทีเดียว แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่เธอนั้นต้องมาโดนในข้อหาหลบเลี่ยงภาษีนะครับ ถึงในตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ ว่าเธอนั้นจะได้กลับมาหรือเปล่านั่นเอง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
要让你做天底下最幸福的新娘子。丽娘，嫁给我吧。
忍不住想吃东西了吧？你讨厌的人比你瘦，你喜欢的人比你瘦，你情敌比你瘦，大街上随便抓一个都比你瘦，你还是这么胖，十八级台风都拿你没辙，连秋裤都撑不下你啦！加油，你是最胖。
世上只有爸爸好，有爸的孩子像块宝，投进爸爸的怀抱，幸福享不了。